สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับช่อง Field Happy Channel นะคะ วันนี้นะคะ ได้ฤกษ์ดี เดี๋ยววันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยจะมาแต่งหน้าให้แม่กัน เนื่องจากเราได้ฤกษ์นะคะ ที่น้องฟิวเนี่ยจัดโต๊ะเครื่องสำอางใหม่นั่นเองนะคะ คือก่อนหน้านี้มันอยู่บนห้องน้องฟิวใช่ไหมแต่รู้สึกว่าเครื่องสำอางมันเยอะแล้วนะคะ ก็เลยย้ายลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีฟงมีไฟเรียบร้อยเลยนะคะ ไปเตรียมมานะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย skill การแต่งหน้าของน้องฟิวเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยแม่นะคะก็จะมาเป็นแบบหน้าให้เรา ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ค่ะ
ไปดูกันเลยหกโมงสามสิบนะคะ ดูกัน ว่าเราจะเสร็จตอนกี่โมง ชิว อันนี้คือลงหน้าไปนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะลงแบบว่าทางหน้าเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแต่งตาก่อน คือจริงๆมันต้องรอนะคะทุกคน ต้องรอสักแป๊บนึงแต่ว่าอย่างน้องฟิวจะแต่งงานตาก่อนละกัน ทีนี้อันนี้นะคะเป็นของจาวินเดอร์โซนนะคะ คือมันจะทำให้แบบว่าตามันติดทน นี่เห็นไหม ข้างล่างข้างล่างจะใช้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นของ Too Cool for School มองบนค่ะ บน เราจะมาเกลี่ยมองบน หลับตาเลย ลืมตา อันนี้คือลงเบสไปนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็น ซูมได้ไหม โอเคทุกคนอันนี้คือซูม นะคะเพิ่งเห็นว่าของแม่ก็มีใช้ของแม่ดีกว่า มองบนค่ะ บน โอเค อ่ะ หลังจากเราลงเบสไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาลงสีตากัน
ใกล้ไปไหม
แก้ไปเหรอ
หัวหลุดไหม อืม
วันนี้นะคะเราจะประเดิม palette ใหม่เลยนะคะ เป็นของ Clio นะคะ เป็นของ Disney สี Peachful นะคะ เพราะวันนี้เนี่ยน้องฟิลมีเล็บในหัวก็คือตาจะออกแบบเหลืองๆส้มๆเป็น feel สาวเกาหลี มาค่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะลงด้วยสีอ่อนก่อน หลับตาค่ะ ทำตาตึงๆเนี่ย นี่นะคะทุกคนคือข้อดีเวลาเราแบบว่าใช้ toner pad ใช่ไหม เวลาแบบเราแต่งแล้วมันแบบว่าหกลงมา มันก็จะเอามาเช็ดได้ มันก็จะไม่เลอะแบบงานผิวทีหลัง แต่แล้วแต่คนนะ โอเค น่าแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะทุกคนเราลงแค่สีอ่อนสีเข้มเรายังไม่ลง ใช้แป้งเดิมได้ไหม นี่ ต่อมานะคะแล้วก็สีเข้ม มาเบลนตรงปลาย มันจะได้ยินลาเต้ลองนิดนึงนะคะทุกคน โอเคขอเปลี่ยนสีหน่อย
อยากจะบอกแม่เข้าใจพี่ฟิล์มแล้ว
หลับตาลืมตาหลับตาลืมตามาหลับตาค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำต่อนะคะแต่ว่าเราจะมาเก็บงานผิวก่อนอันนี้คือลงเป็นเบสไว้นะคะมาหน้ามา
อืม
เนี่ยแบบนี้ทุกคนพอตรงไหนที่เราอยากจะเก็บก็คือเช็ดได้เลย โอเค อันนี้คือสีตาตอนที่ยังไม่มีงานผิวนะคะมันจะออกแบบส้มๆนิดนึงถ้ามองจากตาจริง
เริ่มง่วงแล้ว
ตอนนี้นะคะเราใช้เวลาแต่งตาไปประมาณสิบสี่นาที My God มา นี่นะคะทุกคนพับโรซี่โรซ่าพับที่ดีที่สุด ไปไปก่อนนะคะงานผิววันนี้นะคะเราซื้อของหาก่อน งานผิววันนี้ เราใช้
ช่วงนี้แม่เดือนหน้าดำหน่อยนะเข้าสวน
นี่นะคะทุกคนเป็น Dior กับ เอส โนะคะ เอส จะออกแบบขาวๆอันนี้จะออกเหลืองเราจะมาผสมกัน โอ้ยไม่ได้อย่าพึ่งลืม นี่นะคะทุกคนน้องฟิวไปกดมานะคะเป็น tone up serum นะคะของฟรีน อันน่าช่วงนี้เขาเป็นกระแสก็เลยอยากได้ หลับตาค่ะ เห็นมองบน เนี่ยเขาบอกมันจะแตกเป็นเนื้อแบบอะไรน้ำนมน้ำนมเป็นน้ำสักอย่างหนึ่ง หน้ามันก็จะขาวขึ้นประมาณระดับหนึ่งนะคะทุกคน โอเค น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะบอกว่าเวลาแต่งหน้าหน้ามันจะเนียนมากอ่ะระหว่างรอหน้าไม่แห้งนะคะเราจะมาผสม รองพื้น อัตราส่วนไม่มี เอาสีตามใจ แล้วก็วันนี้ถ้ามันร้อนเรามีที่พอกผิวนะคะทุกคนเอามาพอกได้ หนึ่งสองสามมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากันที่ขั้นตอนงานผิวนะคะ จะลงตรงนี้ก่อนที่มือ ใช้อันนี้ด้วย อันนี้นะคะจะเป็นน้ำแร่นะคะทุกคน
จริงอ่ะเรามีเก้าอี้แบบเกมอ่ะเอาปรับให้แม่นอนอ่ะ
อืม
แล้วก็แม่ก็
อืมแล้วก็แต่ง
อืม ได้ไหม
เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นหน้าแม่นะ
อืมตรงนี้เราปิดฝ้าไหม
หายแล้วเพราะเมื่อกี้กบแล้ว ของเดอะแซมนะคะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม แต่ว่าน่าจะเห็นนะ ตาหน่อย
อืม
ขาวโบ๊ะมาก ทุกคนใจเย็นเดี๋ยวเรามีการทาครีมที่คอ อันงั้นเดี๋ยวให้แม่ทาครีมที่คอกันดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะตกใจ ตอนนี้นะคะแม่ขาวทั้งหน้าทั้งคอแล้วนะคะ ไหนลองเทียบกับแขน อาจจะยัง อาจจะยังนะ ไม่เป็นไรทุกคนเรา trust the process นะคะเดี๋ยวเราจะดูแค่ครึ่งบนครึ่งล่างไม่ต้องดู แขนหลับตาค่ะ อันนี้นะคะเป็นของ เพอร์ลิเพอร่านะคะ เป็นสูตรหัวใจ น้องฟิวใช้มาสองอันแล้ว เพิ่มความหวานนะคะ เพราะว่าหน้าขาวเนี่ยมันไปสีส้มไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนเป็นชมพูหน่อย มองหน้า อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตาติดชมพูแล้วนะคะ เมื่อกี้มันติดส้ม หลับตาหน่อย โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นกับตา น้องฟิวจะเขียนคิ้วก่อนนะคะ ดูข้ามไปมั่วมาก แต่ว่าน้องฟิวปกติน้องฟิวแต่งอย่างเงี้ย
อืม
มันปกติไหมหรือไม่ปกติ หรือไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ไม่รู้ว่าเขียนคิ้ว อันนี้ไม่แบบนี้ไม่เป็นอะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปัดคิ้วแบบพี่สาวเกาหลี ต้องเช็คสีก่อนอันนี้มันอ่อนเกิน ไม่รู้ว่าคิ้วแม่ปัดแล้วสีมันจะเข้มให้ไหม ต้องรอลุ้นกันนะคะ อ่อนนิดนึง เกือบจะไม่อ่อนเลย แต่ว่าอ่อนอยู่ หลับไหมคะ อ่า มันอ่อน
อืม ได้ไหม
จับหน่อย มันไม่คม แต่ว่าได้โอเค ลืมตาค่ะอันนี้คือคิ้วนะคะทุกคน อ่าแต่ว่ายังไม่เสร็จทัด the process นะคะทุกคน หลับตาหน่อยค่ะ นี่คือ glitter นะคะเม็ดใหญ่ที่สุดที่มี โอเคอันนี้คือเปลือกตาบนได้แล้วนะคะเหลือเปลือกตาล่างเดี๋ยวจะมาสร้าง dolly eye ให้แม่เดือนกันดีกว่า
อืม
dolly eye พร้อมที่จะมีไหมคะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมเนาะ
จริง ดอนยังใหญ่เลยนะเนี่ย
ยังมันยังไม่เป็นสีขาวอุ๊ยอันนี้แท่งใหม่ไม่ได้ไม่ได้ อย่าตกใจ เป็นพี่สาวเกาหลี พี่สาวเกาหลีวันแรกต้องมี
เนอะ
dolly eye
ใช่ไหมเนี่ย
มีใครเห็นอันนั้นไหม ไหนนะ เจอแล้ว
อ่ะทุกคนใช่ไหมเนี่ย
ทุกคนใจเย็นต้องฝึกเป็นพี่สาวเกาหลีหลับตา หลับตาตื่น มามาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำอายไลเนอร์กันนะคะขั้นตอนที่ยากที่สุดในชีวิต
อืม แม่ไม่เคย
ให้เลือกสีขาวสีดำหรือว่าสีน้ำตาล
เลยนะก็มา
น้ำตาลอุ้ยยา
ไม่เคยใช้ด้วย
น้ำตาลดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นแบบพี่สาวเกาหลี หลับตาเลย
อืม
หลับตาตาตึง หลับตึง ลืม หลับ หลับไป ทุกคนลืมอีกแล้ว ตอนนี้นะคะแบตกล้องเหลือสอง งั้นเดี๋ยวเราขอกินอะไรในแค่นี้เสร็จกันนะคะเดี๋ยวเรากลับมาถ่ายค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้งานตาแม่เสร็จแล้วแม่บอกว่าเหมือนอินเดียออกจะสวยอินเดียกี่โมง
ไม่รู้แม่ไม่เคยแต่งหน้าทรงนี้หน้าแบบนี้
แม่บอกเหมือนอินเดีย
หน้า
มองบนนะคะ จากเกาหลีแม่บอกอินเดีย
ดูเกาหลีกี่โมงก่อนเนี่ยเข้มมาก ดู แม่ไม่เคยแต่งหน้า
ทุกคนทุกคนมาดู
แม่ไม่เคยแต่งหน้าแบบเข้มๆแบบนี้นะ
ดูนะว่ากัน นี่ทุกคนมันไม่ใช่อินเดียแต่คืออันเนี้ยมันไม่เห็นขนตาแม่เพราะว่าดัดไม่ได้นะคะทุกคน
เหมือนตาแม่มัน
ใช่มันดัดยาก
ถลนออกมา
ใช่แต่ว่าถ้าเรามีขนตาปลอมก็ติดได้แต่น้องฟิวไม่ใช่ขนตาปลอมนะคะโอเคต่อมาเราจะไม่ยุ่งกับตาแล้วทุกคนท่องไว้เราจะไม่ยุ่งกับตาแล้ว
อืมพอแล้วเหอะ
มา เราจะมาทำจมูกกัน
รู้สึกว่า หนักตามาก
แล้วทุกคนเราจะใช้แบบจิ้มจุ่มนะคะ เนื่องจากมันมันดีกว่า แล้วอันนี้เราค่อยเก็บข้างนอก
คืออะไร
ดัง เดี๋ยวมองหน้าหน่อย ทำไมแม่แต่งหน้าแล้วเครื่องสำอางมันหลุดอะ
อืม
หน้าแบบหน้าเป็น feel เหมือนหน้าหน้าไม่รับเครื่องสำอาง
หน้ามันนะ
ไม่ใช่ ตอนนี้มีดั้งละเดี๋ยวดู สมมติตอนนี้มีดั้งละ ทุกคนโอ้ยแม่มีดั้งแรงมากทุกคนเห็นในกล้องปะกล้องเห็นชัดมากอะตกใจ ทุกคนในกล้องเห็นหน้าเห็นดั้งชัดมาก สานฝันคนไม่มีดั้งทุกคนเห็นชัดมากเลยอะตกใจอะเห็นปะโอ้ my god แรงมาก ของเขาดีของเขาดี มากค่ะทุกคน เดี๋ยว ก่อนที่เราจะปัดแก้มเดี๋ยวเราจะมา contour ก่อนนะคะหนึ่งข้างค่ะ
เล็กยัง
เล็กอยู่เล็กอยู่แปลว่า
ยัง
มาค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมา ใช้ blush on นะคะวันนี้เราใช้ของ เอ ซี นะคะตาดาอันนี้เราฟิวชอบใช้ นี่เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ดูหน้าในก็ว้าย
เกาหลียัง
เกาหลีละ อย่าทุกคนบอกเลยว่าสวยหรือเปล่า หน้าแบบเกาหลีมาก
ใช่เหรอ
เกาหลีเหนือ
เกาหลีกี่โมง
เกาหลีเหนือไหน
เกาหลีเหนือ
หลับตาหน่อย จะตรงตา มันอันนั้นนะ อันนี้ขโมยอะหลับตาตึง อย่าพึ่งนะ ตรงนี้ตอนแรกอะไรนะมันเหลือมันแก่ยอ แปรงไปไหนแล้วทุกคนใครเอาแปรงไป วางไว้ไหนอ่ะลืมอ่ะ เห็นไหม แปรงอะไรนี่ หลับตา อืมไป ต่อมานะคะเราจะมาทาลิปกันนะคะทุกคนไหนดูหน้าตอนนี้คือแบบว่าเกาหลีมากแต่ว่าเรายังไม่มีปากเราสร้างปากใหม่
มีปาก
ใช่เราฟิวได้ของเล่นใหม่มาหาก่อน ของเล่นใหม่อยู่ไหนอะที่มันเป็นลิปตรงปากอะ นี่ว่ะใช่ทุกคนของเล่นใหม่
อืม
ตอนมองใกล้ๆหน้าเหมือนหน้าเหมือนกบ หน้าเหมือนปลาดาวตกใจ
ดูท่าอะไรอย่างนี้เนี่ย
ยังใจเย็นๆตอนแรกตกใจปลาดาวมาจากไหน
สีนี้เหรอ
ใจเย็น เราต้องมีคอมโบ เมมหน่อย
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าใจเย็น คนเจเจอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปล่อยอันนั้นออก
ทำไมต้องทำปากใหญ่ๆข้างบน
เมม เมมเลย
กับมือ
พอหยุด stop ต่อมานะคะนี่ทุกคนของดีนะคะประจำเซเว่นก็คือริปสมูทโตดีมาก เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเช็ดให้ เดี๋ยวเพิ่งเช็ดเองนะ ทุกคนเป็นการทาลิปปกติแบบสาวเกาหลีค่ะนะ
เดี๋ยวพ่อตัดพ่อแกล้งแม่อีกเนี่ย
นี่นะคะน้องไปหาอีกริปหนึ่งก่อน ก็จะเป็นเนื้อออก matte matte แต่ว่าไม่ matte มันจะเป็นเนื้อกระมินเดี๋ยวมันจะแห้งทีหลัง
อืม
เมมเบาๆไม่ต้องเมมแรงมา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  พอหยุด stop
อืม กี่ครั้งเนี่ย
หลายอันมากไม่ทุกคนแต่พอดูในกล้องมันสวย
อืม ทุกคน
เสร็จแล้วไม่เอา
ถ้าชอบลุคนี้ก็กดหนึ่งไม่ชอบกดสอง
เกิดจะมีรุกใหม่ บังเกิดอันนั้น เมม เมมอีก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 พอ
ก็มือปัดแต่ทีแรกก็จบแล้วเนี่ย ถ้าชอบกดหนึ่งนะถ้าไม่ชอบกดสอง
นี่ทุกคน ไหน
ถ้าอยากให้น้องฟิวแต่งหน้าอีกก็กดสาม
นี่ทุกคนดูอย่าไม้ใกล้อย่าไม้
อืม
ว้าวหันทางนู้นหันทางนู้นว้าวหันทางนู้นว้าว ตาดา รุกพี่สาวเกาหลีของเราเสร็จแล้ว อาจจะขาวไปหน่อยเพราะว่าแสงมันไกลมาลองเอาแสงไปไกล
อ่ะ
ๆเห็นปะอ่าดูเป็นผู้เป็นคน
ดูไม่รู้เป็นคน
อ่ะอย่ามาอย่ามาอย่ามาค่อยๆอย่ามาเห็นปะทุกคนมันไม่แปลก
อ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ถ้าดูอย่างเงี้ยโอเค
ดู ถ้าแต่อย่าดูในกระจก ดูในกระจกแล้วอาจจะยัง อ่ะนี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแต่งหน้าให้แม่นะคะอัปเดต สองพันยี่สิบห้า นั่นแหละถ้าใครชอบนะคะกดหนึ่งไม่ชอบกดสองหรือว่าถ้าอยากให้แต่งอีกนะคะกดสามนะคะทุกคนถ้ามีคนกดสามเยอะรอบหน้าแม่อาจจะเป็นสายฝอ
หรือถ้าไม่อยากให้มีรอบหน้ากดสี่เลย
หนึ่ง สอง สาม สี่เลือกมานะคะทุกคนนั่นแหละก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแต่งหน้าให้แม่นะคะทุกคนแล้วก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย